สถานีต่อไปบางซื่อนะฮะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดง ที่ไป ตลิ่งชัน รังสิต แล้วก็ รถไฟ ทางไกลนะฮะ ถ้าเป็นรถด่วนพิเศษรถด่วนรถเร็วก็ขึ้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะเชียงใหม่ อุบลราชธานีหนองคายเวียงจันทน์คำสวาท สุไหงโกลกหาดใหญ่
สถานี
ปะดังเบซา
สถานีบางซื่อ
ตรัง
ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
นครศรีธรรมราชกันตังนะฮะอันนี้ก็เป็นคลองประปานะฮะ
สามารถไปที่ สายสีแดง
แต่ถ้าเป็น
แดงอ่อน
รถธรรมดา
และรถไฟปตท
รถชานเมืองแล้วก็รถนำเที่ยวเก้าศูนย์เก้าน้ำตกไทรโยคน้อยเก้าหนึ่งหนึ่ง
ได้ที่สถานี Next station บางซื่อ
หัวหินสู่สวนประดิพัทธ์
Please doors open on the left.
แล้วก็
Passengers can connect to Red Line,
คี ฮะ โรยัลบอสซัมนะฮะก็ขึ้นที่
Light
สถานี ชุมทางบางซื่อเนื่องจากว่าขบวนรถชานเมืองขบวนรถธรรมดาและขบวนรถนำเที่ยวทุกขบวนยังมีต้นทางอยู่ที่สถานี หัวลำโพงนะครับ